สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็จะมาแจกสูตร นมหมีมอคค่าเย็นค่ะ เมนูสร้างอาชีพนะคะทำกินทำขายได้เลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำนมหมีมอคค่าเย็นกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณแม่ก็จะเตรียมละลายกาแฟกับโกโก้นะคะ ใส่โกโก้ลงไปนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยเนสกาแฟค่ะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อย่างละ 1 ช้อนชา ต่อไปก็จะละลายกาแฟแล้วก็โกโก้ด้วยน้ำร้อนนะคะ 75 ml ค่ะ คนให้ละลายนะคะ ค่ะ พอละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของนมตาหมีค่ะ ใช้นมตาหมีนะคะ 1 กระป๋องค่ะ แล้วก็เทใส่ไปในแก้วผสมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ 10 ml ค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ 20 ml ค่ะ นมข้นหวานนะคะ 20 ml ค่ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะนำซอสช็อกโกแลตนะคะ มาตกแต่งแก้วค่ะ เพื่อให้แก้วของเรามีสีสันน่ารับประทานนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางให้ ช็อกโกแลตนะคะไหลลงไป ต่อไปก็ใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วค่ะ ต่อไปก็จะใส่นมตาหมีลงไปค่ะ ไปคุณแม่ก็จะใส่ในส่วนของกาแฟนะคะ ท็อปปิ้งลงไปค่ะ แล้วก็วนรอบๆแก้วนะคะ เพื่อให้กาแฟของเราแยกชั้นนะคะ แล้วทำให้กาแฟของเรานะคะ มีสีสันที่น่ารับประทานค่ะ ค่ะก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับนมตราหมีมอคค่าเย็นนะคะ หอมหวานมันอร่อยนะคะ เป็นเมนูที่สร้างอาชีพทำกินทำขายได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อย ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ